เจอกันอีกแล้วครับกับ Sport Timeline ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับสำหรับเมื่อวานครับที่ให้ไปครับ สาม คู่ในหน้า YouTube ครับโอ้โห เสียไป หนึ่ง คู่ครับกินไป สอง คู่ครับ คู่แรกเมื่อวานครับชาเวสเจอกับ Sporting Lisbon คู่นี้ให้รองชาเวสที่ราคา ลูกควบลูกครึ่งครับแพ้ไป สอง ประตูต่อ สาม ครับแต่ได้กินราคาครับกินครึ่งหนึ่งครับสำหรับคู่ที่สองครับโตริโนเจอกับเคโมเนเซ่คู่นี้ให้ต่อโตริโนเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับเหลือจะเชื่อครับโอ้โห เสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ครับเสียไปเต็มๆครับคู่ที่สามครับวัตฟอร์ดเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอวัตฟอร์ดเจ้าบ้านครับชนะไป สาม ประตูต่อ สอง ครับกินไปเต็มๆครับสามคู่เมื่อวานในหน้า YouTube กิน สอง คู่ครับเสีย หนึ่ง คู่ครับสำหรับตัว วี ไอ พี เมื่อวานครับเบนฟิก้าเจอกับบาวิสตาครับโอ้โห แอบเสียวเล็กน้อยครับสำหรับเบนฟิก้าที่ให้ไปครับลูกครึ่งครับสองครับโดนนำก่อนครับแต่สุดท้ายครับพลิกมาชนะได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง กินไปครึ่งหนึ่งครับสำหรับตัว วี ไอ พี เมื่อวานครับผลงานค่อนข้างดีครับสำหรับเมื่อวานครับวันนี้ครับเราไปลุยกันใหม่ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างแบ็กเบิร์นโลเวอร์พบกับแบ็กพูลครับสำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันในฟุตบอล แชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับสำหรับแบ็กเบิร์นเจ้าบ้านครับอันดับเจ็ดของตารางคะแนนครับสามสิบสองนัดที่ผ่านมามีสี่สิบเก้าคะแนนครับสำหรับแบ็กพูลทีมเยือนครับอันดับยี่สิบสาม ของตารางคะแนนครับสามสิบสองนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสามสิบเอ็ดคะแนนครับอยู่อันดับรองบ๊วยครับตอนนี้แบ็กพูลครับสุ่มเสี่ยง เหลือเกินครับกับการตกชั้นครับสำหรับแบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะสวอนซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับแบ็กพูลนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะสโต๊กซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นแบ็กเบิร์นที่ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้ครับราคาเปิดมาเป็นแบ็กเบิร์นโลเวอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับ แบ็กเบิร์นครับดูดีกว่าครับเล่นในบ้านตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับเจ็ดของตารางคะแนนพวกเขาต้องการครับ ติดหนึ่งในหกก็เพื่อไปเพย์ออฟไปเตะพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าครับวันนี้ครับเป็นโอกาสดีครับเล่นในบ้านเจอกับแบ็กพูลที่ต้องบอกว่าลุ้นหนีตกชั้นครับตอนนี้ครับเพิ่งมีสามสิบเอ็ดคะแนนจากจากสามสิบเอ็ดนะครับมองนะครับคู่นี้ครับรูปเกมอาจจะ สูสีกันครับช่วงแรกๆแต่ท้ายที่สุดแล้วผมมองนะครับแบ็กเบิร์นโลเวอร์น่าจะใช้ความได้เปรียบที่ได้เล่นในบ้านและ เกมรุกที่ดูดีกว่าครับน่าจะบทชนะแบ็กพูลไปได้ในท้ายที่สุด กับราคาครึ่งลูกมองนะครับสามแต้มของแบ็กเบิร์นไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับคู่นี้ชี้ไปที่เจ้าบ้านครับเล่นไปเลยครับที่แบ็กเบิร์นโลเวอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่สองของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลพบกับเรอัลมาดริดเป็นการเจอกันในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกครับเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับลิเวอร์พูลครับพวกเขาครับเข้ารอบมาเป็นที่สองของกลุ่ม เอ ครับสำหรับทีมเยือนครับเรอัลมาดริดพวกเขาเข้ารอบมาเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม เอฟ ครับ นัดล่าสุดของลิเวอร์พูลครับพวกเขาบุกไปชนะนิวคาสเซิลได้สองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับเรอัลมาดริดนัดที่ผ่านมาก็บุกไปชนะโอซาซูน่าได้สองประตูต่อศูนย์เช่นกันครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเป็นเรอัลมาดริดครับที่ชนะลิเวอร์พูลไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับในฟุตบอลแชมเปี้ยนลีก รอบชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ครับโอ้โหต้องบอกว่าคู่นี้ช่วงหลังเจอกันบ่อยเหลือเกินครับราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอลิเวอร์พูลครับค่อนข้างจะสูสีกันครับคู่นี้ครับจะยังไงก็ช่างครับลิเวอร์พูลครับจะเล่นในลีกไม่ดียังไงครับแต่บอลยุโรปต้องบอกว่าพวกเขาเล่นในแอนฟิลด์เป็นนรกของทีมเยือนครับ ทีมไหนมาเยือนต้องวันเหนื่อยหน่อยครับมาเจอลิเวอร์พูลในแชมเปี้ยนลีกครับสำหรับมาดริดไม่ต้องพูดถึงครับช่วงหลังพวกเขาดูดีเหลือเกินครับเพิ่งไปคว้าแชมป์ สโมสรโลกครับ มาตรฐานของพวกเขาครับมาดริดสูงทุกปีครับสำหรับ วันนี้ผมมองนะครับ รูปเกมครับสูสีกันแน่นอนไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับเป็นทีมใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ครับเป็นเจ้ายุโรปด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับคู่นี้ผมมองนะครับ มาดริดเองไม่จำเป็นต้องมาเปิดหน้าแรกกับลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลเองก็ต้องบอกว่าเล่นตามสไตล์ของพวกเขาเล่นไปเรื่อยๆผลเสมอครับน่าจะยุติธรรมกับทั้งสองทีมน่าจะต้องไปวัดกันที่นัดสองที่บ้านของเรอัลมาดริดคู่นี้ครับ บอลค่อนข้างจะใกล้เคียงครับนัดนี้เล่นในบ้านของลิเวอร์พูลด้วยครับอย่างที่รู้ๆกันครับเล่นในแอนฟิลด์ครับนรกของทีมเยือนครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับลิเวอร์พูลเจ้าบ้านไม่น่าจะแพ้ครับถึงแม้ฟอร์มช่วงหลังในลีกจะไม่ดีครับแต่รายการนี้พวกเขาครับมักทำผลงานได้ดีเสมอครับ สำหรับคู่นี้ครับไปที่ราคาเสมอลิเวอร์พูลครับไม่น่าจะมีเสียครับไม่น่าจะแพ้คาบ้านครับสำหรับคู่นี้คู่ที่สองราคาเสมอลิเวอร์พูลครับเราไปต่อกันคู่ที่สามของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างไอทันแฟรงก์เฟิร์ตพบกับนาโปลีเป็นการเจอกันในฟุตบอล แชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกครับเช่นกันครับสำหรับคู่นี้ครับเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตพวกเขาเข้ารอบมาเป็นที่สองของกลุ่ม ดี ครับสำหรับ นาโปลีครับเข้ารอบมาเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม เอ ครับสำหรับ นัดที่ผ่านมาครับของแฟรงก์เฟิร์ตพวกเขาเปิดบ้านชนะแวร์เดอร์เบเมนไปสองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับนาโปลีนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะซาซูโอโลได้สองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นนาโปลีทีมเยือนต่อที่ราคาปอปาครับต้องบอกว่าสูสีกันเหลือเกินครับวันนี้ครับเล่นที่บ้านของแฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตเองต้องบอกว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดุดันครับเกมรุกของพวกเขาโอ้โหยิงคู่แข่งกระจุยครับเวลาลงเล่นในบ้านนาโปลีเองครับไม่ต้องพูดถึงครับฤดูกาลนี้พวกเขาร้อนแรงเหลือเกินครับวันนี้มาเยือนด้วยราคาปอปาผมมองนะครับพวกเขาไม่น่าจะ เปิดเกมรุกใส่แฟรงก์เฟิร์ตเจ้าบ้านครับอย่างน้อยๆครับต้องการผลเสมอครับแล้วไปลุ้นในบ้านของตัวเองครับนาโปลีแฟรงก์เฟิร์ตเองก็เช่นกันครับวันนี้ครับถ้าจะไปเปิดหน้าแรกกับนาโปลีครับโอ้โหคงไม่เป็นการดีครับที่จะทำอย่างนั้นครับนาโปลีพวกเขามีเกมสวนกลับที่ต้องบอกว่าอันตรายมากครับโอ้โหต้องบอกว่ากระอักกับพวกเขามาหลายทีมแล้วครับสำหรับนาโปลีครับเกมสวนกลับของพวกเขาวันนี้ผมมองแล้วครับฟุตบอลคู่นี้ครับจะมีโอกาสยิงกันน้อยจะค่อนข้างจะระมัดระวังตัวกันครับสำหรับคู่นี้มีโอกาสมากเหลือเกินครับที่จะจบลงด้วยผลเสมอกันครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองนะครับสูสีกันแบบนี้ขออยู่บอลรองขออยู่เจ้าบ้านไว้ก่อนครับไม่น่าจะแพ้คาบ้านครับสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตครับแฟรงก์เฟิร์ตในบ้านของพวกเขาดุดันและเหนียวแน่นจริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับ กับราคาปอปาของนาโปลีขอลองไปที่แฟรงก์เฟิร์ตครับไม่น่าจะแพ้คาบ้านครับคู่ที่สามให้รองแฟรงก์เฟิร์ตที่ราคาปอปาครับสำหรับวันนี้ครับสามคู่เน้นๆในหน้า YouTube จัดไปเลยครับแบ็กเบิร์นโลเวอร์เจอกับแบ็กพูครับคู่แรกครับคู่นี้ให้ต่อแบ็กเบิร์นโลเวอร์ที่ราคาครึ่งลูกครับคู่ที่สองครับลิเวอร์พูลเจอกับเรอัลมาดริดคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอลิเวอร์พูลครับคู่ที่สามครับไอทันแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับนาโปลีคู่นี้ให้รองแฟรงก์เฟิร์ตที่ราคาปอปาครับสำหรับวันนี้ครับบอล วี ไอ พี จัดให้เหมือนเดิมแน่นอนครับเป็นการเจอกันระหว่างมิลวอลพบกับเบิร์นลี่เป็นการเจอกันในฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเตะกันเวลาตีสองสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราใครอยากได้บทสรุปบทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้ว่า ตัวผมและทีมงานให้ไปในทิศทางไหนครับมาตามกันที่ ไลน์แอดนี้ได้เลยต้องบอกว่าคู่นี้มั่นใจเหลือเกินครับทีเด็ดแน่นอนครับความมั่นใจ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอเคครับก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้ตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์ครับกด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ Sport Timeline